โอมชานติ วันนี้วันที่ 5 เดือนกันยายนปี 2025 เราจะมาฟังสาระของมูร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน สัญญาของลูกก็คือ ลูกนั้นจะจดจำพ่ออย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ จนกระทั่งลูกนั้นกลับมาบริสุทธิ์ แล้วลูกนั้นก็จะรักพ่อผู้เดียวเท่านั้น คำถามในการได้เห็นเวลาความพยายามอะไรที่ลูกๆที่รู้คิดจะทำขึ้นมา คำตอบในตอนจบเมื่อลูกนั้นออกจากร่างกาย ควรจะมีการจดจำบาบาผู้เดียวเท่านั้น ไม่มีสิ่งอื่นใดควรได้รับการจดจำ จากเดี๋ยวนี้ไปลูกๆที่รู้คิดนั้นก็จะเพียรพยายามเช่นนั้นอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ เพราะลูกจะต้องกลับมาคำอาทิตย์ก่อนที่ลูกจะกลับบ้าน สำหรับสิ่งนี้ให้ขจัดการติดยึดออกจากผิวหนังเก่าๆของลูกอยู่เรื่อยๆที่ลูกนั้นมี เดี๋ยวนี้ฉันนั้นกำลังจะไปหาบาบาแล้ว สาระของคุณธรรมจุดแรกให้จดจำตลอดเวลาว่าพ่อผู้ทรงอำนาจอยู่กับลูก เมื่อลูกนั้นมีสำนึกรู้เช่นนี้พลังก็จะเข้ามาในตัวลูก แล้วบาปของลูกนั้นก็จะถูกเผาออกไปได้ ชื่อทหารชิบชักตีพันดาบได้รับการจดจำ เพราะฉะนั้นให้โชว์ความกล้าหาญอย่างมากมายเช่นนั้น อย่าได้เป็นคนที่ขี้ขลาดอ่อนแอ จุดที่สองเมื่อลูกนั้นมีการตายในขณะมีชีวิต ลูกก็ไม่ควรที่จะมีความหยิ่งทะนงเกี่ยวกับการอุทิศตัวลูกเอง การอุทิศตัวลูกเองนั้นมาเป็นดวงวิญญาณบุญแล้วทำคนอื่นให้เป็นเช่นเดียวกัน ในการทำสิ่งนี้เท่านั้นที่มีประโยชน์ พรขอให้ลูกผ่านด้วยเกียรติ ด้วยการทำรากฐานของลูกให้แข็งแรง ด้วยสภาพของการอยู่อย่างเป็นอิสระจากอุปสรรค เพราะลูกบางคนนั้นมีสภาพของการอยู่อย่างเป็นอิสระจากอุปสรรคมาเป็นระยะเวลาที่ยาวนาน พวกเขามีรากฐานที่แข็งแรง พวกเขานั้นอยู่อย่างเต็มไปด้วยพลังด้วยตัวของเขาเอง และพวกเขาก็ยังทำคนอื่นๆให้เต็มไปด้วยพลัง ดวงญาณผู้ที่อยู่อย่างเต็มไปด้วยพลังและเป็นอิสระจากอุปสรรคมาเป็นระยะเวลาที่ยาวนาน จะมาเป็นผู้ที่เป็นอิสระจากอุปสรรคในตอนจบ แล้วก็จะผ่านด้วยเกียรติแล้วก็ไปสู่ระดับแรกๆ ดังนั้นให้มีเป้าหมายตลอดเวลาที่จะมีประสบการณ์กับสภาพเช่นนั้นอย่างแน่นอนที่เป็นอิสระจากอุปสรรคมาเป็นระยะเวลาที่ยาวนาน คติพจน์ เมื่อลูกนั้นมีความรู้สึกของการยกระดับทุกๆดวงวิญญาณตลอดเวลา และมีความปรารถนาดีต่อพวกเขา แล้วลูกนั้นก็จะได้รับพรอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ โดยอัตโนมัติ อัจฉะ โอมชานติ